มาจ้าว่าสอแสงสว่างเพิ่นสิทำเวลาได้เท่าใดเนาะจ้า
ครับคุณหนิงนะครับคุณหนิง
สอแสง
คุณหนิงสร้างควร ครับเข้าไปบ้านเด้อนะครับเข้าไปบ้านแม่นะครับคุณหนิงสร้างควร
บ้านแหนอำเภอกุดซุ่มนะจ้าจังหวัดยโส บั้งไฟแสนแล้ว
มาคุยกับไปกันนี่มาเด้อพี่น้องเด้อ มาคุยกับเพิ่นแน่เนี่ย
พี่จอยมันถูกหวย3ตัวมันไม่น่างอแล้ว
จะขึ้นฐานสองนะ
คนที่น่างอก็คือพี่ปี้
บรรยากาศคนหลายหลายจ้า มาหลุนลงไป
ครับประทูนะครับใส่บริการนะครับอ่อนตอนแอนแดง ฝากผู้อยู่บ้านอยู่เฮือนนะครับเป็นกับเข่ากับน้ำ เก็บไปจังหันจังเพศได้บุญหลายหลายนะครับ หลวงพ่อว่ามักปลาทู นางไพ่ดำ เสวนากับทีมงานของสอแสงสว่างด้วยสันเข่าก่อน
มาพี่น้องมาครับมาคุยนะปัจจัยปลาไหลเร็ว
กำลังจะเอาต่อใส่
ไว้
ไป นี่จ้ารอดต่อใส่บั้งไฟ มี25 บาท
ไปนี่นะ
นี่จ้าเพิ่นเอาต่อใส่แล้วเนาะ มารอลุ้นกันนะจ๊ะ
10 40 10 40เอาไปน้องขึ้นกันเลยนะครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณทาง เสียเกมล้านลาบยโสธรนะครับ
ทีมงานสร้างบั้งไฟ
นำทีมงานของส.แสงสว่างบังที่สองเข้าร่วมทำการแข่งขันครับ
สอแสงสว่างกำลังไหว้เจ้าที่เจ้าฐานจ้า
10 40 นะครับ
เพิ่นให้ บั้งไฟเพิ่นขึ้น จ้า
เรียบร้อยถอยหลังลงเรียบร้อยถอยหลังออกนะครับ ครับทำเวลา เพื่อเป็นฟ้าเป็นฝนนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกไกลๆได้หลายๆเสียเกมล้านลาบยโสธรร่วมกับส.แสงสว่างขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ไปได้นะครับ ไปได้ มากหน่อยติดตาม อย่างหน่อยกะบอลำดาบ
ไปได้เสย เอาลงแล้วเนาะ โอ้ยลงแล้วเนาะ
เต้าครับนับไปได้เฉย
เออ ขึ้นบ่สวยปานใดเนาะจ้ะ
ลากไปเองลากไปเอง
ลงแล้วลงแล้ว
นี่ละส.แสงสว่างปักเต้าฟ้าปีน
ว่าแม่นสิลงเนาะ
เริ่มโยกเริ่มเบรกเริ่มว่าง
ลงอะเด้
ในตำแหน่งที่พองาม ควันติดบางๆ หางดี ครับมากหน่อยติดตามนะครับ มากหน่อยติดตามการว่างหางอยู่ในเกณฑ์เบาครับ
เบาแล้วบ่ลงไวแล้ว เบาดีแล้วนะจ๊ะ คนรอลุ้นบั้งไฟเนาะจ้ะคนหลายหลาย
เสียงบ่มี เสียงมันแหบ
รอลุ้นบั้งไฟเนาะ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ราคามันเตี้ย
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆมากหน่อยติดตาม
พูนอยู่เทิงสูงพู้นเนาะจ้ะ
ครับร้อยผ่านไป ครับอย่างหน่อยกับบอลำดาบนะครับ ส่วนสีผ่านบอ ดาวบอเบิ่งกันไป น้ำหนักเบาดีครับ กับลีลาการลง ด้านซ้ายของขาวแจมๆมาประมาณจากหนึ่งหน้ากล้องนะครับ คอยปีคอยวนคอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบๆ
บั้งไฟค่ายท่องภักดีกำลังจะมาขึ้นฐานเนาะจ้า นี่จ้า ท่องภักดีเนาะ
ครับเดี๋ยวมากระทบขาวก่อนใหญ่
บั้งไฟหลายเนาะจ้ามื้อนี้
พี่น้องกันจังเบิ้งนะครับ มันสิลงมา
ท่องภักดีเนาะเพิ่นจะเอามาขึ้นฐานเนาะจ้า
หาขาวก่อนใหญ่อยู่นะครับตอนนี้อยู่ในขาวบางๆครับ เดี๋ยวมันกระทบขาวก่อนใหญ่ตากล้องกันจังยางใต้นะครับ ครับมันจะมีก้อนอยู่ฝ่ามือมันจะยืนออกมาทางซ้ายแหลมๆนั่นเด้อนะครับ
สอแสงสว่างเนาะจ้า
ตำแหน่งหางสีลงมาหมองหันนะครับ
รอเวลาสอแสงสว่างเนาะจ้าแล้วตัดมาเบิ่งบั้งไฟทองภักดีขึ้นฐานก่อนเนาะจ้า
ครับผมมาแตะมองแหลมๆที่มันยืนออกทางซ้ายนะครับ180ผ่าน
180แล้วเนาะ รอลุ้นบั้งไฟเนาะจ้า
เลื่อนตัวมาในภาพน้ำเงินนะครับที่มันเป็นว่างๆอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวพอโดนมันสีมากกับพวกขาวเด้อตอนนี้ยังอยู่ในน้ำเงินนะครับ
คนรอลุ้นบั้งไฟ สอแสงสว่างเนาะจ้า
205 คะแนนผ่าน
อันนี้ทีมงานท่องภักดีเนาะจ้า
ต้นทั้งซ้ายตะวัน
นี่จ้าท่องภักดี
220ผ่าน ครับเคลื่อนตัวเขาใน ครับเข้ามาในพื้นขาวนะครับ ครับทั้งจะเป็นป่าขาวๆมันก็ป่าเท่า คอยปีคอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆ40ผ่าน200นะครับ ครับรุ่นหาอีกร้อยน้อยๆนะครับ รุ่นหาอีกร้อยน้อยๆ มันสิได้บ่เบิ่งกัน ครับพี่น้องเบิ่งในป่าน้ำเงินน่ะมันสิมีป่าน้ำเงินอยู่ในป่าขาวนะครับหางยกสูงขึ้นไปทางขวานะครับ ยกสูงขึ้นไปทางด้านขวา อย่าเบียเข้า จะเป็นหาหมองครับหาหมองเนี่ยเอา
สายสารบ่เห็นเนาะจ้ามีแต่ทีมงาน
ความพยายามครับลูกสาวอ่ะ
ผู้จับเวลาเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นสิ
คอยตีคอยวนคอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเจ็บแย่ ครับเดี๋ยวมันจะมาหามองเขาขาวจึงแจ้งนะครับ ขาวจึงแจ้งนี่มันยื่นออกมาทางขวาก้อนเนี่ยมาอมกับฝักเข้านะครับ เลื่อนตัวเข้าไป เบิ้งฝ่าเท่าๆที่มันยื่นเข้ามาในขาวบาด
300ผ่านไป
ถ้าบอกพี่บอกน้องว่าเลข40
ผ่าน
กินหรือผ่าน30 40กินก่อนบัง ครับเลข40เด้อนะครับ40ผ่าน
สอแสงสว่างเนาะจ้า
ครับมันจะเป็น
ออกโตบ่สวยเนาะจ้า
เส้นเท่าๆคืนนะครับ ที่มันทายก้อนใหญ่มันจะเป็นเท่าหนาๆนะครับ มันจะเบียดลงมาทางด้านใต้ของเท่าหนาๆคอยโยกคอยหมุนเบาๆ ถ้าพี่น้องเบิ้งเลข50ไปหา60นะครับ ครับเบิ้งเลข50ไปหา60คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยหมุน50ผ่าน ครับเลข60ครับเบิ้งเลข60เลยนะครับ ยังทำเวลาอยู่กับอากาศนะครับ ตามลงมา เตอร์360
ของ สอแสงสว่างได้360